สันติภาพแห่งชีวิต คือสุดยอดปรารถนาของทุกคน มีความสุขจากความจงรักภักดี ได้แสดงออกอย่างอิสระเสรี ได้ทำในสิ่งที่ชอบ ได้เล่นสนุก ได้แบ่งปัน ได้รักกัน ได้สามัคคี ได้พบทางสงบ แต่ขณะเดียวกัน มนุษย์โลกก็สร้างสิ่งประหัตประหารมาระรานกัน กดขี่ข่มเหงกัน อย่างไร้มนุษยธรรม ทั้งที่แค่ภัยธรรมชาติ ที่เข้าโจมตีก็ยากที่มนุษย์จะรับไหว ไม่ว่าจะเป็นพายุสุริยะ ภูเขาไฟระเบิด ลมพายุ แผ่นดินไหว ภัยแล้ง โรคภัยไข้เจ็บ ล้วนนำความทุกข์ยากมาสู่มนุษย์ ให้อดอยาก ตรากตรำ ด้วยวิวัฒนาการของมนุษย์โลก นำความเสื่อมโทรมมาสู่สังคม สร้างความขัดแย้งกัน ทำให้ผู้มีหน้าที่ต้องพลีชีพ ในสถานที่อันไม่สมควร ด้วยความตั้งใจจริงในการสร้างความเข้าใจอันดีต่อกัน เพื่อสร้างสันติภาพให้เกิดขึ้น กองทัพเรือได้น้อมนำพระบรมราโชบายเข้าใจเข้าถึงและพัฒนา มาใช้เป็นแนวทางปฏิบัติเพื่อนำสันติสุขสู่พื้นที่